พลังแห่งการขโมยกำแพง ท้ายแนะนำ หนึ่งในคำแนะนำยอดนิยม พี่ชายนิรนามอ อาจเป็นจูเจียนเชนโฮลิซันในตำนาน เพราะไม่มีภัย พระเจ้าปรากฏว่าพี่หลัวยงเป็นหายนะของนกแก้ว นี่คือ Holy Son of Ju Junction เมื่อเป็นหนึ่งในผู้นำของเทียนเจียว นกอินทรีเห็นความหายนะของนกแก้ว จิตสำนึกของคนที่ขี่ซื่อเล่นนี้จะไม่เจ็บ อสู้คาเนื้อสามสิบเจ็ดองศาของคุณ คุณพูดคำที่เย็นชาเช่นนี้ได้อย่างไร พวกคุณไม่มีความสุขเหมือนกันเหรอ แชนยามิงคุณเป็นนักมายากลหรือไม่ ไม่ฉันกำลังทำมีดให้เขา อ้อคุณไม่สนใจมากเกินไป หน้าอกใหญ่ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แม่ผู้ชายตอนนี้ตลาดดีมาก ฉันจี้ช้อนจมน้ำ กล้ามเนื้อหน้าอกไม่ใหญ่ ทำไมต้องกลัวใจคน คุณเป็นคนทะเยอทะยาน ทางเข้าและทางออกของจอนซองเปิดแล้ว เรากลับไปได้แล้ว ที่สี่แยกจอนซอง ทุกคนที่เดินออกไปจะได้รับป้าย แหวนนี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าพวกเขาประสบความสำเร็จ เข้าสู่ภูเขาจิวจิ สามารถเริ่มเลือกภูเขาได้อย่างอิสระ อืมซูเซเรน พี่พี่ทุกคน ขาดไปหนึ่งคน ขาดไปหนึ่งอัน ขาดคือใคร กี่วินาทีแล้วกี่วินาทียังไม่ออกมาอีกเหรือ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ฉันแค่ลองสัมผัส ทำไมคุณถึงรีบคายฉันออกมา เชียวคียังคงถูกฆ่าโดยความช่วยเหลือของฉัน ทำไมคุณไม่พูด เมื่อกี้มันไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเหรอ คุณบอกว่าคุณกำลังสัมผัสร่างกาย คุณสัมผัสสิ่งที่ดีอีกครั้ง จนไม่มีอะไร ช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยาก แย่กว่าตอนที่ฉันฝึกคิวหนึ่ง ถ้าไม่มีอะไรทำก็แค่นำแถวกลับ ยังไม่สายเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องอื่นในภายหลัง ฉันชื่อทีแปน ในอนาคตฉันจะเป็นพี่น้องของคุณ ต่อไปฉันจะอธิบายกฎของภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะให้คุณฟัง การกระทำของคุณถูกบันทึกโดยผู้เฒ่า คุณถือไพ่ในมือ ขึ้นมาทีละคน ถ้าแมวน้ำตั้งใจจะอยู่เขาจะรับไพ่ จากนั้นคุณสามารถป้อนตราประทับนี้โดยตรง แน่นอนว่าถ้าแมวน้ำหลายคนชอบ เลือกอันที่แพ้ได้ คุณภาพของสาวกสูงขึ้นในไม่กี่ปี ทุกคนดูที่มือ ถ้าภายในมือเป็นสีขาวแสดงว่าเป็นสาวกของว่านเหมิน มือที่อ่อนแอคือสีน้ำเงินและลูกชายคนแรกของมองโกเลียใน มองโกเลียในเป็นครั้งแรก มีคนเริ่มต้นโดยตรง เป็นครั้งแรกในมองโกเลียใน อำนาจของสาวกมองโกเลียในนั้นสูงกว่า สามารถเรียนรู้เพิ่มเติม ทรัพยากรก็ดีขึ้นเช่นกัน ใครและใครคือแจกสีฟ้า คือแบบนี้เหรอ ใช้พี่จิน ความสามารถและการแสดงของคุณชัดเจนสำหรับทุกคน สร้างฐานรากสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ไม่มีอะไรผิดปกติกับคุณที่เข้าประตูด้านใน สิบวินาทีที่ฉันสัญญา คุณควรมองโกเลียได้ด้วย การแสดงของคุณสดใสกว่าของฉันมาก ฉันไม่ได้เป็นอย่างไร คนแก่พวกนั้นอาจจะส่งมาให้ฉันผิด สัญลักษณ์ในมือของฉันเป็นสีแดง โทเค็นสีแดงและสีแดงหมายถึงอะไร ฉันไม่ได้พูดโทเค็นสีแดงหมายถึงพี่ คินชวนเป็นศิษย์หลักของจูเจียนเมาน์เทน มีสาวกอคิงชวนเพียงห้าคนในภูเขาจูเจียน หนึ่งในนั้นคือพี่หญิงหวูฮั่ว สาวกอคิงควรไม่มีทางที่จะมีบ่อลมสูงเช่นนี้ มันไม่ผิดจอริงริงใช่ไหม โลกแห่งความเข้าใจเป็นเวลาหลายปี ไม่มีแบบอย่างสำหรับการยอมรับโดยตรงว่าเป็นสาวกของราชวงศ์ชิง ฉันจะไปที่ Sect Master แล้วเดอเพื่อยืนยัน ไม่จำเป็นต้องเป็นศิษย์สายตรงสิบวินาทีของ Sect Master ฉันเป็นคนคุยกับผู้เฒ่าสองสามคน ผลที่ตัดสินใจหลังจากเวลาผ่านไปนาน แต่ Sect Master ก่อนหน้านี้ไม่มี เรน การเริ่มต้นของฮิซองเมนเป็นแบบอย่างสำหรับชีวประวัติของราชวงศ์ชิง ในกรณีที่ข่าวนี้ถูกปล่อยออกมา สังเกตเห็นโดยนิกายอื่น นายจะฆ่า เนื่องจากไม่มีแบบอย่าง ทำไมเราไม่เป็นแบบอย่าง ความสามารถและความสามารถของเขานั้นชัดเจนสำหรับทุกคน ตอนนี้บุญยิ่งลึก ดึงดาบเหล็กออกมาอีกครั้ง ไม่สามารถเป็นแบบอย่าง คนข้างหน้าเลือกพี่ทีละคน ไม่มีใครเลือกเลยฟ้าฟิงเท่านั้น ผู้เฒ่าหยานเป็นแม่ทัพที่ดุร้าย ไฟสว่างทุกครั้ง ดูเหมือนว่าทุกคนต้องการ ในเหอชื่อดูภายนอก ไม่มีสาวกคนใดเลือกเลฟาฟิง ฉันไม่ดีเท่าเลฟาฟิง ฉันสะดุ้งถ้ากองหน้าคนอื่นไม่ชอบฉัน โกรธชายชรา ห้าต่อพี่หยานอายจัง
好丢脸哦！
เลฟาฟิงไม่ได้บังคับเลยจริงๆ ใครเข้าลงกระโชกใครอายห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลฟาฟิงมีชื่อเสียงมาโดยตลอด ไม่ใช่เพราะแต่ยาวซื่อสัตย์อ่อนแอ ตรงกันข้ามความแข็งแกร่งของเขายังเขียนโดยซูเซอร์เลน เป็นเพียงว่าเขาอารมณ์ไม่ดี เงื่อนไขและทรัพยากรของเลฟาฟิงไม่ค่อยดีนัก มีแม้กระทั่งข่าวลือบางอย่าง ข่าวลืออะไร พูดยาก กินแตงคนอื่นที่บ้านไม่ดี อย่างไรก็ตามอย่าเลือกเลฟาฟิง ใครเลือกเสียใจทั้งชีวิต ฉันแน่ใจว่าจะไม่เลือก ฉันจะเลือกพระพุทธเจ้าที่มีพละกำลังสูงสุด ฉันคิดว่ายุคคิงแฟงดี สุสานศักดิ์สิทธิ์ทองคำต่อไป ฉันเลือกเจดบรีสที่ดี เจดบรีสเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เชิญคนต่อไป พลังวิญญาณที่แข็งแกร่งเพียงไม่กี่วินาที ไม่น่าแปลกใจที่การเล่นและแปรธาตุและการกันมีความสามารถมาก พูดดีๆก่อน ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีอย่าต่อสู้เพื่อฉัน ทุกคนเป็นนิกายเดียวกัน แพงกับโอ้ แต่ละท่านโปรดเลือกคำ เสียงเพิ่งตก ผู้อาวุโสและผู้นำนิกายหลายคนที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาหันกลับมา มีเพียงพี่หยางเท่านั้นที่ยืนขึ้น คุณเหนื่อยกับการยืนไหม เหนื่อยก็พูดได้นะ
是很随和的。
ฉันไม่รังเกียจ ฉันเป็นคนง่ายง่ายสบายต่อ พี่พี่ยังนิ่ง ไม่ใช่พวกคุณหมายความว่ายังไง ฉันเป็นผู้หญิงที่เปิดกว้าง การเลือกกระลมคืออะไร คุณไม่ปล้นฉัน อาฉันไม่อยากเข้าไลฟ์แฟง
我可不要进入雷伐峰。
อาจารย์ท่านนี้ช่างน่าละอายเหลือเกิน ฉันจะเลี้ยงแม่แก่ของคุณ
理我一下，
คุณหมายถึงอะไรโดยไม่พูด เฮ้เฮ้หยุดตะโกน มันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะตะโกน จะไม่มีใครตอบคุณ คอหักคอหักมาคุยกับฉัน
理我一下。
ไม่สู้ไม่ได้ เป็นลูกศิษย์ของตัวเองเร็วเร็วนี้ มันจะไม่สายเกินไปที่จะต่อสู้อีกครั้ง นั่นคือสิ่งที่พิเศษสำหรับคุณ คุณคือสีเขียวที่ไม้ฟาฟิงของฉันตั้งไว้นานแล้ว ส่งต่อลูกศิษย์นี่มันพิเศษจริงๆ ทุกสามวินาทีต่อมา Mad Masters คนอื่นต้องการของฉันหรือไม่ ไม่เป็นไรที่จะไม่ส่งต่อ ประตูด้านนอกก็โอเค ฉันกลัวว่าพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ พรสวรรค์ที่สองของฉันความเข้าใจที่ไม่มีใครเทียบได้บุญเหนือธรรมชาติ นีกัวข้ามเจ็ดบอสใหญ่แห่งความทุกข์ยาก ฉันตายน้อยที่สุด ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีพูดอะไรหน่อย ทำลายประเทศหลายประเด็น มันยากสำหรับคุณที่จะพูดแบบนี้ อันที่จริงเลฟาฟิงก็ดีมากเช่นกัน หลายคนมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเลฟาฟิง มีลมอื่นในสภาพแวดล้อมการเพาะปลูกของเลฟาฟิงหรือไม่
那雷伐风的
เออแค่ทำอย่างนั้น สภาพแวดล้อมไม่สามารถทำได้ คุณภาพการสอนของเลฟาฟิงดีหรือไม่ ไอหมายความว่าไง ฉันคิดว่ามันน่ารังเกียจที่คุณทำเช่นนี้ ก็ยังเป็นอย่างนั้น แล้วทรัพยากรล่ะ แล้วสมบัติล่ะ หรือมีข้อได้เปรียบเหนือลมอื่นๆ ห้าต่อ เราไม่มีสิ่งที่คุณพูด ไม่มีอะไร แล้วพวกคุณมีอะไร คุณไม่รู้ว่าเรามีอะไรที่นี่เมื่อคุณมา สิบวินาทีคุณเชื่อไหมว่าฉันรอ ฉันก็อยากจะเชื่อพวกคุณเช่นกัน แต่คุณต้องบอกฉันว่าทำไม ให้ความหวังฉันหน่อย โอเค ถ้าคุณต้องการเหตุผลฉันจะบอกคุณค่ะ สิ่งเหล่านี้นะ เป็นความลับของจูเจียงเฉียนของเรา เลยจะแยกคนอื่น และขอให้คุณเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ เป็นการดีที่จะเก็บความลับนี้ไว้ให้เรา
好。